ที่เห็นนี่ก็คือสภาพจานชามนะครับที่รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับผมก็มากองไว้ที่ซิงค์ล้างจานนะครับ งานประจำผมนะครับก็คือการล้างจานนั่นเองนะครับก็เป็นงานที่ผมไม่ชอบทำนะครับแต่ว่าต้องทำเพราะว่า เมียใช้ให้ทำนะครับ ผมเลยมีความคิดว่า จริงๆทำไมผมไม่ซื้อเครื่องล้างจานสักเครื่องหนึ่งนะครับเอามาใช้ที่บ้านนะครับผมเพราะว่า งานที่ผมไม่ชอบนะครับเราก็ควรจะใช้เครื่องที่มันมีเทคโนโลยีนะครับมาใช้ช่วยแบ่งเบาภาระนะครับผม ก็เลือกเครื่องล้างจานอยู่นานนะครับมันมีหลายยี่ห้อนะครับจริงๆก็ไม่ต้องการสเปคเทพอะไรเท่าไหร่นะครับก็เอาแค่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็มันมีหลายยี่ห้อผมก็เลยคิดว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อเครื่องซักผ้านะครับยี่ห้อโตชิบานะครับก็เลยคิดว่าเราก็ใช้ยี่ห้อโตชิบาเนี่ยแหละครับ ในร้าน Shopee เนี่ยมันมีราคา Official เขาอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับผม แต่ว่ามันมีบางร้านนะครับอยู่ใน Shopee เหมือนกันนะครับถูกกว่าตั้ง1,000นะครับอันนี้ของ Lotus ออนไลน์นะครับเหลือ 8,990 นะครับก็น่าจะบวกค่าส่งนิดหน่อยนะครับก็เป็น 9,000 กว่าบาทนะครับก็ตัดสินใจเอาร้านนี้แล้วกันครับมันถูกกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวของมาแล้วจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับว่ามันจะดียังไงช่วยทุ่นแรงผมได้หรือเปล่านะครับ ก็ตั้งใจจะมาวางไว้บนเคาน์เตอร์ครัวนะครับก็ตัวตู้เนี่ยมันใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยก็เขาบอกว่ากว้าง55นะครับ ลึก50เซนแล้วก็สูงอยู่ที่59เซนนะครับ ก็ดูจากขนาดดูเหมือนไม่ใหญ่แต่จริงๆมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีโหมดอยู่7โหมดนะครับโหมดการล้างนะครับผม ก็นี่ฮะก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกรับประกัน2ปีนะครับมีอุณหภูมิน้ำสูงสุด70องศานะครับไว้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อะไรครับ ใส่จานได้96ชิ้นนะครับตั้งเวลาล่วงหน้าได้24ชั่วโมงนะครับก็ว่าไป วัสดุตัวเครื่องก็เป็นแผ่นโลหะซึ่งน่าจะเคลือบกันสนิมมานะครับก็ ดูใช้ได้นะครับก็ดูแข็งแรงดูดีเลยทีเดียวนะครับตัว เครื่องล้างจานเนี่ย ผมจะสังเกตว่าผมเอาตั้งไว้ใกล้เตาแก๊สมากเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องหาพวก แผ่นกันความร้อนนะครับมาตั้งไว้ข้างๆเตาแก๊สด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรบกวนเครื่องล้างจานนะครับผม ด้านหลังเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับด้านหลังก็จะมีตัวท่อนะครับเขาจะมีท่อมาให้เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับมัดมาอย่างนี้นะครับ ก็ ผมไม่ได้ตั้งใจจะต่อลงไอ้ท่ออะไรนะครับ ก็กะว่าจะหย่อนลงไปที่ซิงค์ล้างจานเลยนะครับไอ้ตัวท่อน้ำทิ้งเนี่ยก็หย่อนลงไปนะครับ ภายในตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีปั๊มน้ำนะครับ ในการปั๊มน้ำทิ้งออกมานะครับ ผม ก็น่าจะไม่ยากเย็นนะครับ ในการทิ้ง อันนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ก็เป็นปลั๊กสามตานะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามีระบบกันไฟดูดนะครับในภายในตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะบ้านเรานะครับ ก็ควรจะติดตั้งสายดินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำเข้านะครับ ท่อน้ำดีนะครับ ผมซึ่งเดี๋ยวจะสาธิตวิธีต่อให้นะครับ ผม มาดูด้านหน้านะครับ มาเปิดในตัวเครื่องก่อนนะครับ ผม ก็จะมีการแพ็กเกจจิ้งมานะครับ ติดกันกระแทกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวแกะออกก่อนนะครับ ผม เนี่ยจะเป็นตะแกรงไว้วางจานนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ภายในตู้ก็ใหญ่โตดีเหมือนกันนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น คู่มือการใช้งานแล้วก็แผ่นใบรับประกันนะครับ ผมแล้วก็เหมือนจะมีซองอะไรมาให้หนึ่งซองนะครับ น่าจะเป็นตัว ก้อนล้างจานอะไรสักอย่างนะครับ แถมมาให้นะครับ ผม ก็ พอดีเลยอาจจะไม่ต้องซื้อนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะเอา cable tie รัดมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องตัดออกนะครับ แล้วก็มีตัวกันกระแทกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ดูแล้ว น่าจะล้างได้ ภายใน1วันนะครับ บ้านครอบครัวเล็กๆ1บ้านนะครับ ก็จะล้างจานได้วันละครั้งก็ถือว่า เพียงพอนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำเข้านะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เอาไว้ต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้ากับก๊อกนะครับ อันนี้ก็เป็นกรวยเอาไว้กรอกพวกเกลือนะครับ เกลือที่เอาไว้ปรับสภาพน้ำของตัวเครื่องนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นแผ่นตะแกรงเอาไว้วางพวกช้อนพวกมีดนะครับ ผม มันจะมีอยู่2อันนะครับ ก็ ประยุกต์ใช้กันไปนะครับ ผมก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ96ชิ้นนี่น่าจะนับรวมๆกันไปหมดนะครับ ช้อนส้อม อันนึงก็น่าเป็น1ชิ้นอะไรประมาณนี้ครับคงไม่ใช่ว่าจาน96ใบอะไรคงไม่ใช่นะครับ ผม ด้านล่าง ด้านในก็จะมีนี่ฮะจะมีไอใบ เอาไว้ฉีดน้ำนะครับ ด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ นี่ อันนี้จะเป็นใบเอาไว้ฉีดน้ำล้างนะครับ มันจะติดกับตัวตะแกรงด้านบนนะครับ แล้วก็ไอตัวท่อมันจะมีท่อด้านหน้าตรงนี้นะครับ เวลาที่เราดันไปสุดเนี่ย มันจะไปประกบกับท่อไอ ที่จะฉีดน้ำเข้ามาในใบนี้นะครับ ตัวด้านล่างก็จะมีตะแกรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใบฉีดน้ำเหมือนกันนะครับ ด้านล่าง ก็จะหมุนฟรีลักษณะนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นตัวกรองเศษอาหารนะครับ อยู่ด้านล่าง ตัวตะแกรงด้านล่างนี้เราสามารถยกแล้วก็ถอดออกมาได้ลักษณะนี้นะครับ ถอดมาแล้วก็เผื่อว่าเราจะเอาตัวกรองเนี่ยไปทำความสะอาดนะครับ หรือไม่ก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเติมเกลือนะครับ เกลือที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เกลือไว้ทำกับข้าวนะครับ เป็นเกลือบริสุทธิ์ที่สำหรับเติมเครื่องล้างจานโดยเฉพาะนะครับ ผม เวลาเติมเราก็ใส่กรวยเข้าไปนะครับ กันหกนะครับ ผมนี่ ลักษณะนี้นะครับเติมเข้าไปในช่องนี้นะครับ เติมเสร็จเราก็เอากรวยออกแล้วก็ปิดฝานะครับ ผม ก็สำคัญก็คือเราต้องเติมก่อนนะครับ ไม่งั้นเครื่องมันก็จะไม่ปรับสภาพน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเติมน้ำยาล้างจานนะครับ หรือว่าผงล้างจานที่ออกแบบมาสำหรับ เครื่องล้างจานโดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่พวกสไลด์เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ผม ช่องถัดไปก็จะเป็นช่องเติมน้ำยาที่เรียกว่าน้ำยาแวววาวนะครับภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เป็น น้ำยาที่เอาไว้ทำให้จานชามมาดูสะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ แวววาวเงาแวบ อะไรก็ว่าไปนะครับ เอาตะแกรงใส่ก่อนนะครับ ตัวล้อก็ลื่นดีนะครับ วัสดุก็ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยตัวล็อกประตูค่อนข้างจะแข็งแรงแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ นี่ประตูค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ผมก็จะเอาเนี่ยฮะไอ้ทัวท่อน้ำทิ้งนะครับหย่อนไปใน ตัวซิงค์ล้างจานนี่แหละครับที่บ้านเนี่ยครับเดี๋ยวหาตัวล็อกดีๆก่อนนะครับผม มาถึงขั้นตอนการต่อน้ำเข้านะครับ ก็จะเห็นว่าก๊อกน้ำผมเนี่ยจะเป็นก๊อกน้ำขนาด4 หุนนะครับ ซึ่งปลายก๊อกเนี่ยจะเป็นก๊อกแบบที่มีปลายเป็นเกลียวนะครับ ก็หาซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างได้ทั่วไปนะครับก๊อกแบบนี้นะครับผม ขนาด ครึ่งนิ้วนะครับ 1/2 นะครับ4 หุนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมจะใช้เทปพันเกลียวพันเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อกันซึมนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัวท่อน้ำดีนะครับ ท่อน้ำเข้าของตัวเครื่องนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปให้แน่นนะครับ ตัวต่อเนี่ยเขาจะมีตัวลิงตัวยางกันซึมมาให้เรียบร้อยนะครับ หมุนเข้าไปสุดมันก็น่าจะ น้ำก็น่าจะไม่ซึมนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองทดสอบดูนะครับ ว่าเปิดน้ำแล้วน้ำจะรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับ ค่อยๆเปิดนะครับผม แล้วก็จะเปิดจนสุดนะครับนี่ ก็ดูแล้วไม่รั่วนะครับน่าจะโอเคอยู่นะครับผม มาถึงตัวที่สำคัญนะครับก็พวกอุปกรณ์นะครับพวกวัสดุที่ใช้ในการล้างจานก็จะมีเนี่ยฮะ ผงล้างจานนะครับซึ่งจริงๆมันจะมีทั้งแบบน้ำและแบบผงนะครับผมซื้อแบบผงมานะครับ ไอ้พวกนี้มันมีหลายยี่ห้อนะครับผมก็ซื้อยี่ห้อนี้นะดิสไบมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาแวววาวนะครับให้มาขวดหนึ่งนะครับ3ขวดเนี่ยหมดไป500นะครับเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวน้ำยาแวววาวกับไอ้ตัวเกลือเนี่ยค่อนข้างจะใช้ขวดหนึ่งใช้ได้นานนะครับเป็นปี เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเกลือนะครับเกลือบริสุทธิ์นะครับ ก็ยี่ห้อเดียวกันซื้อจากร้านเดียวกันเนี่ยนะครับ3ขวดรวมเป็น500กว่าบาทนะครับไอตัวที่หมดก่อนน่าจะเป็นพวกผงล้างจานนะครับแต่พวกเกลือกับน้ำยาแวววาวเนี่ยน่าจะหมดทีหลังนะครับก็ใช้ได้นานหน่อยนะครับนี่เกลือบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่เกลือปรุงกับข้าวนะครับผม นี่เกลือสำหรับเครื่องล้างจานนะครับ ขั้นตอนก่อนใช้งานนะครับ เราก็จะมาทำการเติมเกลือเข้าไปในตัวเครื่องนะครับสเปคเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเติมเกลือเข้าไป 1.5 กิโลนะครับเกลือที่ผมซื้อมาเนี่ยมันน้ำหนักอยู่ที่ 1.3 นะครับก็คงจะเติมให้หมดนะครับเราก็เปิดฝา ช่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เอากรวยใส่เข้าไปนะครับผม จากนั้นก็ค่อยๆเทเกลือลงไปนะครับ เทไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดนะครับผม มันล้นขึ้นมาแล้วก็ขยับกรวยนิดนึงนะครับเพื่อให้มันหล่นลงไปนะครับ แล้วเราก็เติมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูแล้วเห็นว่ามันล้นมากเกินไปนะครับแล้วมันไม่สามารถ ลงไปได้อีกนะครับเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับเพื่อให้ตัวเกลือมันไหลเข้าไปในบริเวณที่เก็บเกลือนะครับ เพราะมันอาจจะตันอยู่ตรงปากหลุมนะครับผมก็เติมเข้าไปไล่เข้าไปนะครับแล้วก็เติมไปเรื่อยนะครับเติมจนหมดนะครับผม ถ้ามันล้นหรืออะไรก็ค่อยๆเติมน้ำนะครับหรือว่าขยับกรวยดูนะครับผม เติมเกลือสลับกับน้ำนะครับพอเรารู้สึกว่ามันหมดนะครับเกลือหมดแล้วเราก็ เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ สมมติว่าเราเกลือระบดแล้วนะครับนี่ครับเต็มแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับมันจะน้ำมันจะสูงถึงขีดที่เขาบอกนะครับขีดตรงเปี่ยมท่อเนี่ยครับตรงบ่อเนี่ย ของตัวเครื่องนะครับมันเปี่ยมตรงขีดเส้นแม็กเนี่ยครับ เราก็ปิดฝานะครับผม ก็เป็นขั้นตอนในการเติมเกลือที่เสร็จนะครับมันก็อาจจะมีเศษเกลือหกบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับผม มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเรื่องของ น้ำยาแวววาวนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เราก็เปิดฝาออกมานะครับ เราจะเห็นว่าจะมีช่องสำหรับเติมน้ำยานะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวเลข1ถึง6นะครับ ก็จะมีลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ เราสามารถหมุนลูกศรนะครับไปเลขอะไรก็ได้นะครับ เช่นถ้าไปเลข1เนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าเราจะฉีดน้ำยาแวววาวเข้าไปในปริมาณที่น้อยนะครับ แต่ถ้ากับเราหมุนไปที่เลข6เลยเนี่ยเราก็จะฉีดน้ำยาแวววาวไปที่ปริมาณที่เยอะมากๆนะครับผมก็มันก็แล้วแต่ว่าเราจะล้างอะไรนะครับ แล้วก็มีขนาดจำนวนแบบไหนนะครับ บางทีถ้าเราเติมเยอะเกินไปให้มันฉีดเยอะเกินไปเนี่ยตัวน้ำยามันอาจจะหนืดเหนียวๆนะครับจานอาจจะเป็นคราบก็ได้นะครับ ที่โรงงานเนี่ยเขาตั้งมาเป็นเลข4แล้วนะครับ ก็ผมจะไม่ปรับอะไรนะครับ ก็เติมไปเรื่อยนะครับน้ำยาแวววาวจนถึงขีดเส้นแม็กนะครับผม ก็ถ้าเติมเต็มแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดที่มันหกเลอะเทอะเราก็เอาทิชชู่เช็ดนะครับ อย่าให้มันเลอะข้างนอกนะครับผม จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาไปเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้ามันมีอะไรซึมออกมาเป็นน้ำยาซึมมาเล็กน้อยนะครับเราก็เอาทิชชู่เช็ดนะครับ อย่าให้มันเปรอะนะครับผม การใช้งานเราก็เปิดเครื่องนะครับ กดปุ่ม power อย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่7โหมดนะครับ โหมด P1 P2 P3 เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ต่างกันตรงแค่อุณหภูมิกับระยะเวลานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก จานชามที่สกปรกโดยทั่วไปนะครับ หรือว่า P1 ก็สกปรกมากหน่อยนะครับ P4 ก็สำหรับพวกจานแก้วที่มันบางๆนะครับ P5 เนี่ยก็จะเป็นพวก เป็นล้างด่วนนะครับ90 นาทีนะครับ ก็สำหรับจานชามไม่เยอะนะครับผม P6 เนี่ยเป็น rapid mode นะครับ ก็เป็นการล้างด่วนเหมือนกันนะครับสำหรับจานชามที่ไม่ค่อย สกปรกมากนะครับ ส่วน P7 เนี่ยเป็นการล้างเครื่องนะครับแต่การทำความสะอาดเครื่องล้างจานนะครับผม ส่วนปุ่มเครื่องหมายบวกแล้วก็ลบนะครับ เป็นการตั้งเวลานะครับ ล้างล่วงหน้านะครับผมก็สมมุติว่า อีก5นาทีอีก10ชั่วโมงเราจะต้องล้างนะครับ เราก็ตั้งไปที่เลข10นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งเวลาแล้วก็ตั้งเครื่องไว้นะครับ เอาไว้เผื่อเวลาล้างตอนกลางคืนนะครับ เช่นตอนเย็นเราใส่จานไว้ตอนตี 2ตี 3ถึงจะค่อยล้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ให้มันทำอย่างนี้นะครับ ล้างล่วงหน้านะครับผม หลังจากเราตั้งโหมดโปรแกรมอะไรเรียบร้อยเราก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มกดตรงนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ในการใช้งานก็มีไม่เยอะนะครับ ในคลิปเราจะเห็นไฟสีแดงติดนะครับ คือผมยังไม่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมน้ำยาแวววาวกับตัว เกลือนะครับ ไฟอันแรกเนี่ยก็คือน้ำยาแวววาวมันหมดนะครับ หรือยังไม่เติมนะครับ ส่วนอันที่2ก็คือเรื่องของเกลือนะครับ ที่ยังไม่เติมหรือว่าน้ำเกลือมันหมดนะครับ มันจะโชว์ไฟขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผม ในกล่องเขาจะให้สติกเกอร์แบบนี้มาด้วยนะครับก็จะเป็นคำอธิบายภาษาไทยนะครับของโหมดต่างๆนะครับก็ผมกะว่าเอาไว้ติดตรงประตูนี่แหละครับเอาไว้ดูนะครับเผื่อจำไม่ได้นะครับผม จะได้ไม่ต้องไปดูในคู่มือนะครับว่าโหมดแต่ละโหมดคืออะไรนะครับ อ่ะมาดูจานที่ผมสะสมไว้ประมาณวันกว่าๆนะครับนี่ฮะก็จะมีลักษณะนี้นะครับจานที่เพิ่งกินเสร็จแล้วก็มีจานที่ กินแล้วก็ทิ้งไว้วันหนึ่งนะครับก็จะแห้งเกิดกลางหน่อยนะครับผม จริงๆแล้วเครื่องล้างจานเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับพวกจานที่เป็นกระเบื้องนะครับแต่บ้านผมไม่มีนะครับมีแต่จานเมลามีนจริงๆก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าระยะยาวผมว่าเปลี่ยนเป็นจานกระเบื้องดีกว่านะครับแต่ช่วงนี้ยังไม่มีก็ใช้จานเมลามีนนะครับล้างใส่เครื่องล้างจานไปก่อนนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะก็เปื้อนลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับมันก็แห้ง บางอันก็แห้งติดช้อนติดจานอย่างนี้แหละครับ ก็อันนี้ของผมคนเดียวนะครับ เป็นลักษณะนี้แห้งเกิดกัง ก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะล้างออกมาได้สะอาดแค่ไหนนะครับ ก็มีการทิ้งเศษบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะ เป็นอย่างไรนะครับล้างสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อจัดจานเสร็จแล้วนะครับก็ ต้องทดสอบนะครับเราจะมาหมุนใบตรงนี้ดูนะครับว่าหมุนฟรีหรือเปล่านะครับผม คือบางทีถ้าเกิดว่าเราวางจานไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัว ไปติดขวางนะครับการหมุนของจานของไอตัวใบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาเติมตัวผงล้างจานก่อนนะครับผม ก็ถ้าเราใช้เยอะเราก็เติมถึงขีดทั้งบนเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้นิดหน่อยนะครับก็จะได้แค่มันจะมี2หลุมนะครับหลุมบนหลุมล่างนะครับด้านบนเนี่ยถ้าเราใช้เยอะเราก็เติมขึ้นมาถึงด้านบนก็ได้นะครับนี่ผมเติมแค่ประมาณ สัก 4-5 ช้อนชา6ช้อนชาประมาณนี้นะครับแถวๆนี้นะครับ น่าจะโอเคนะครับ จากนั้นก็ปิดฝา นะครับผมแล้วก็ปิดเครื่องนะครับปิดประตูเครื่อง กดปุ่ม power นะครับ ในการเริ่ม จะสังเกตว่าพอมีเกลือกับน้ำยาแวววาวเสร็จแล้วเนี่ยไฟมันจะดับนะครับมันจะไม่ติดขึ้นมานะครับแสดงว่าเกลือกับน้ำยาแวววาวคือพอใช้งานนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น P3 นะครับเป็น Eco Mode นะครับก็เป็นโหมดที่ โรงงานเขาแนะนำมานะครับก็ประมาณนี้ก็จะใช้เป็น นี่ฮะเป็น P3 นะครับเป็น Eco Mode นะครับผม เลือกแล้วเราก็กดนี่ครับ กดปุ่ม Start นะครับ ไอตัวบวกลบนี่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่า จะล้างตอนนี้นะครับ ไม่ได้ล้างตอนคืนนะครับ ล้างตอนนี้เลยกดปุ่ม start Eco Mode ก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกับอีก 5 นาทีนะครับผมโอเค รอกันไปครับ แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันว่า มันจะสะอาดเอี่ยมอ่องหรือเปล่านะครับผม โอเค 3 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ไวเหมือนโกหกนะครับ มาเปิดดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แก้วน้ำที่มีโอ้ยังมีน้ำอยู่เลยนะครับ น้ำยังไม่แห้ง นี่ฮะ ที่มีคราบกาแฟเมื่อกี้ก็ ใสกิ้งขึ้นมานะครับ ดีขึ้นมา เลยนะครับ ก็อันนี้ผมไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เรามาดูจานที่มันแบบมีอะไรเศษแห้งเกิดกลางดีกว่านะครับ ว่ามันออกไหมนะครับ ก็ดูดีนะครับ เนี่ย เศษอาหารแล้วก็เศษอะไรก็หมดแล้วครับ อันนี้คราบเก่านะครับ สีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นคราบฝังแน่นนะครับ ไม่เกี่ยว ก็ดูส่วนใหญ่ก็น่าจะโอเคนะครับคราบสีน้ำตาลนี่เป็นคราบฝังแน่นนะครับ ไม่ออกนานแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยฮะโอ้ก็แสดงว่าเศษข้าวเศษแกงเศษอะไรที่ติดเป็นแข็งๆก็ออกหมดนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ พวกช้อนนะครับที่เห็นเลอะๆแห้งๆเมื่อกี้นะครับ นี่ก็แวววาวขึ้นมาทันทีนะครับ ดูครับคราบมันก็ไม่มีนะครับ กลิ่นก็ดูดีนะครับ กลิ่นไม่มีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ผมวางแผนว่า วันหนึ่งก็จะเก็บจานไว้นะครับ เช้ากับวันเย็นนะครับ ก็ล้างทีเดียวนะครับ แล้วก็กะว่าเอาจานใส่เข้าไป ในตู้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ให้มันล้างตอนตี 3นะครับ ตี 3แล้วก็ ประมาณ6 โมงเช้าก็เสร็จพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ คิดว่าอย่างนี้วางแผนว่าอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าเท่าที่เปิดดูนะครับ เปิดเครื่องมาเครื่องก็เสียงไม่ดังมากนะครับ เสียงไม่ดังเท่าไหร่นะครับผม โอเค ถ้วยก็นี่ ใสกิ้งเลย ใช้ได้นะครับ อนาคตผมว่าจะเปลี่ยนจากเมลามีนเป็นกระเบื้องนะครับ น่าจะดีกว่านะครับผม สมัยก่อนใช้เมลามีนเพราะว่าลูกเล็กลูกยังเล็กนะครับ กลัวเด็กจะทำแตกนะครับ ตอนนี้โตแล้วนะครับ ลูกผมก็คงไม่จำเป็นต้องใช้เมลามีนแล้วครับ เดี๋ยวจะใช้จานกระเบื้องนี่แหละครับ หาซื้อมาใหม่นะครับ โอเค ก็ถือว่า ล้างสะอาดใช้ได้เลยนะครับ เครื่องล้างจานเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ในการล้างล่วงหน้านะครับผมสมมติว่าเราเลือกโหมดนะครับ ผมจะเลือกเป็นโหมด Eco P3 นะครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ผมจะ ตั้งไปให้มันล้างตอนตี 3นะครับ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งผม ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ นี่ กดบวกเข้าไปนะครับ เพื่อจะ เพิ่มจำนวนชั่วโมงนะครับ เนี่ยมันตั้งได้ล่วงหน้า 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ผมจะตั้งล่วงหน้าสัก 6 ชั่วโมงนะครับ ให้มันล้างตอนตี 2หรือตี 3เนี่ยนะครับ ตั้งสัก6ชั่วโมงนะครับพอตั้งเวลาเสร็จเราก็กดสตาร์ทนะครับ เครื่องมันก็จะ standby ไปอีก6ชั่วโมงนะครับพอถึงเวลาที่มันต้องล้างเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานล้างนะครับผม ก็เป็นวิธีการที่ดีเหมือนกันนะครับตั้งเวลาล้างล่วงหน้าไว้นะครับ โอเคครับก็นั่นแหละครับเป็นเครื่องที่เอาไว้สนองความขี้เกียจของผมนะครับก็ถือว่าสะดวกใช้งานง่ายนะครับ ล้างจานสะอาดดีนะครับผม ก็ เอาเก็บจานไว้ตอนคืนนะครับตอนเย็นนะครับแล้วก็ใส่เครื่องไว้นะครับตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ให้มันล้างตอนคืนนะครับแล้วเช้าขึ้นมาก็เก็บจานนะครับก็ ไม่ต้องไปวุ่นวายในการล้างจานทุกวี่ทุกวันนะครับให้เครื่องมันทำงานให้เองนะครับผม ก็สะดวกดีนะครับเห็นเขาว่าเครื่องล้างจานพวกนี้มันก็ประหยัดช่วยประหยัดน้ำด้วยนะครับในการล้างจาน ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแต่ว่า มันก็ใช้อุณหภูมิสูงนะครับเพราะฉะนั้น วัตถุ จานที่มีวัสดุบางชนิดนะครับก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับพวก จานชามที่มีน้ำหนักเบาๆมากๆนะครับพวกพลาสติกเบาๆนะครับหรือว่าพลาสติกที่ไม่เหมาะสำหรับการล้างอุณหภูมิสูงๆเนี่ยก็ไม่ควรเอาเข้านะครับ ของผมเป็นเมลามีนทั้งบ้านเลยนะครับก็ทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่านานๆก็อาจจะไม่ดีนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นจานกระเบื้องน่าจะเหมาะกว่านะครับ ก็เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับก็ ถือว่าชอบใจนะครับเพราะว่า คนขี้เกียจล้างจานนะครับเอาเครื่องมาช่วยนะครับผมตัวเครื่องก็มันสามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้ว สักเดือนหนึ่งเราก็ควรจะถอดตะแกรงกรองเศษอาหารนะครับมาล้างบ้างนะครับหรือไม่ก็พวกใบปัดใบฉีดน้ำเนี่ยมาล้างบ้างสักเดือนละครั้งนะครับก็จะช่วยยืดอายุของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่เขาแนะนำมานะครับ โอเคคลิปนี้ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับสินค้าที่ผมสั่งซื้อมาใช้งานเองนะครับใครสนใจก็ผมจะทิ้งลิงก์นะครับของตัวเครื่องที่ผมซื้อมาเนี่ย ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ไปกดดูเองแล้วกันนะครับผมไม่ได้ขายนะครับผม โอเคขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ